สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by ajarnpatt ค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงความรักนะคะของชาวราศีธาตุน้ำ ชาวราศีธาตุน้ำได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎ พิจิก และก็มีน จัดว่าเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ในคลิปนี้เราจะดูถึงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้ง 3 สถานะ เริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุย และปิดท้ายด้วยคนโสด เรื่องราวความรักพลังงานของคุณในเดือนพฤษภาคม 2567 จะเป็นเช่นไร ไปดูกัน ต้องบอกก่อนว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่ หากคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย ซึ่งจะมีเรื่องราวไล่เรียงรายละเอียดได้ชัดเจนมากกว่า ก็จะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ให้คุณแอดไลน์ ID ที่อาจารย์แพททิ้งไว้ตรง description นะคะ ajarnpatt ค่ะ เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนะคะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบไพ่ Oracle นะคะ อาจารย์แพทมีไพ่ Oracle ชุดนี้มานำเสนอค่ะ เป็นไพ่ชุดชื่อชุด Miracle of Life by อาจารย์แพทนะคะ ไพ่ชุดนี้มีทั้งหมด 79 ใบนะคะ ภาพไพ่วาดโดยศิลปิน ทั้งหมดทั้ง 79 ใบเลย หน้าไพ่อันนี้เป็นหนึ่งในหน้าไพ่ของ Miracle of Life นะคะ ราคา 1,490 บาท อาจารย์แพทนำมาใช้ในช่องนะคะ แล้วก็มีจำหน่ายที่ใน channel ของอาจารย์แพทที่เดียวเท่านั้นนะคะ หากใครสนใจสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดข้อมูลของไพ่ อาจารย์แพทจะส่งรายละเอียดและภาพไพ่ต่างๆ เป็นตัวอย่างส่งให้ดู ในหนึ่งกล่องจะมีชุดคู่มือนะคะ เป็นคู่มือเล่มเล็กๆ อยู่ในนี้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเอาไปศึกษาความหมาย แล้วก็เรียนรู้วิธีการวางไพ่ทำนายได้นะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไพ่ Miracle of Life ไว้ด้วยค่ะ อ่ะ มาดูกัน <laughs> ว่า พลังงานความรักของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกเป็นไพ่2เหรียญนะคะ สถานะของคนที่มีคู่ค่ะ และตามมาด้วย 8 ไม้เท้า Nine of Pentacles King of Swords Ace of Swords และ The Moon นะคะ เพื่อนๆชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ ชาวธาตุน้ำทั้งหลายนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณน่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการขยับขยายอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ได้นะคะ เป็นลักษณะของความก้าวหน้าเติบโตในด้านของการงานคุณ การทำอะไรใหม่ๆส่งผลทำให้การเงินคุณไหลเวียนเข้ามาดีขึ้น ในระยะยาวการเงินของคุณชาวราศีธาตุน้ำมีความมั่นคงนะคะ แต่ในเรื่องราวของความรักแล้วบางทีก็อาจจะค่อนข้างจะ ไม่ค่อยโรแมนติกต่อกัน หรืออาจจะมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าคุณรู้สึกว่าคนรักมีอะไรปกปิดซ่อนเร้นคุณอยู่นะคะ แต่คุณก็ยังคงผูกพันกับเขานั่นแหละนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่า ไอ ความรู้สึกที่คุณรู้สึกเนี่ยมันเป็นไปเพราะความระแวงของคุณเอง หรือว่าเขามีอะไรปกปิดซ่อนเร้นคุณอยู่จริงๆ ใจคุณเนี่ยไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้การงานเนี่ยมีการ เติบโตต่อยอดไปในทางที่ดี มันจะส่งผลในด้านของการเงินของคุณมากขึ้นนะคะ คุณมีเงินเก็บอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเงินณปัจจุบันเนี่ยรายได้มันเข้ามายังน้อยนิดอยู่นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณอยากได้ อยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรที่มันมีรายได้ที่แบบว่าเป็นน้ำซึมบ่อทรายนะคะ แล้วก็มีการเงินที่โฟลว์มากกว่านี้นะคะ โดยที่ไม่กระเทือนเงินที่คุณเก็บไว้นะคะ แต่ว่ารายสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำนะคะ ในด้านของการงานเนี่ยมันยังให้ผลตอบแทนคุณมาได้ค่อนข้างน้อยไปนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ มาดูว่าพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีธาตุน้ำเป็นเช่นไรนะคะ ในช่วงเดือนนี้ค่ะ ไพ่ Six of Cups ค่ะ 6 ถ้วย Page of Pentacles นะคะ Ten of Pentacles Ace of Cups ค่ะ Five of Swords และ Ace of Pentacles ค่ะ ถ้ามองจากตรงนี้นะคะ พลังงานของหน้าไพ่ของคนรักคู่ครองของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานที่เขาเรียกว่า คนที่เขาจะต้องคอยดูแล คอยใส่ใจ อาจจะเป็นลูกหลานเขาเป็นบริวารเขาก็ได้นะคะ หรือจะเป็นคนในความสัมพันธ์อันเก่าที่เขาจะต้องคอยดูแล แล้วบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้บอกกล่าวหรือไม่ได้พูดกับคุณนะคะ อย่างหมดเปลือก บางครั้งเขาก็อาจจะแอบเอาเงินไปช่วยเหลือนะคะ ลูกหลานบริวารเก่าๆที่เขายังต้องรับผิดชอบเนี่ยนะคะแต่ในด้านของความรักนะคะในด้านของความรู้สึกของตัวเขาเองที่มีต่อคุณชาวราศีธาตุน้ำก็ถือว่ายังเป็นปกติอยู่นะเขาก็ยังคงรักคุณยังคงเห็นว่าคุณเป็นคนสำคัญแต่บางอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะพูดหรือบอกกับคุณได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจงใจตั้งใจอยากจะปกปิดคุณนะแต่เขาไม่อยากจะให้คุณเนี่ยเกิดความรู้สึก ติดขัด กับสิ่งที่เขาทำมันเป็นภาระหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบแต่ถ้าเขาบอกคุณแล้วบางทีคุณอาจจะไม่สบายใจเขาก็เลือกที่จะปกปิดเลือกที่จะไม่บอกคุณแต่ว่าในด้านของความรักในด้านของความรู้สึกที่การเห็นความสำคัญของคุณเขายังคงเห็นความสำคัญของคุณอยู่นะเพียงแค่ว่าเรื่องบางเรื่อง ไม่บอกจะดีกว่ามันจะทำให้คุณไม่ได้รู้สึกแบบแย่ไปกับ ตัวเขาอะไรประมาณนี้เขาก็เลยเลือกที่จะ บางทีก็มีเรื่องที่จะซ่อนเร้นคุณแต่ชาวราศีธาตุน้ำเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นคนเซนส์แรงค่ะ เพราะยิ่งคนรักคู่ครองมีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นนิดนึงปุ๊บเนี่ยชาวธาตุน้ำเนี่ยจะค่อนข้างรู้สึกได้ไวมากเลยนะคะมันก็เลยเป็นชนวนเหตุทำให้มีไพ่เดอะมูนติดติ่งมาที่ฝั่งของชาวธาตุน้ำนั่นเองนะคะส่วนของคนรักคู่ครองเนี่ยก็อย่างที่บอกแหละว่าไม่สามารถที่จะปกปิด ซ่อนเร้นหรือโกหกอะไรชาวธาตุน้ำได้แม้ว่าจะพยายามและคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรแต่บางทีแล้วเนี่ยนะคะการที่เป็นครอบเป็นครัวกัน การพูดกันตรงไปตรงมาโดยที่ไม่ต้องคิดไปเองว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกยังไงมันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่ดีกว่าที่จะมาเขารู้ทีหลังมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะอ่ะแนวโน้มความสัมพันธ์นี้เป็นเช่นไรไพ่หนึ่งดาบนะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ ราชินีถือเหรียญ ไพ่สามเหรียญค่ะ สี่ไม้เท้า และหนึ่งถ้วยแนวโน้มความสัมพันธ์ก็อยู่ในทางที่ดีนะปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ บางทีก็อาจจะ โดนมองข้ามหรือไม่ถ้าเกิดคุณกล้าที่จะพูดหรือกล้าที่จะสื่อสารกับคนที่คุณรักเนี่ยกับชาวราศีธาตุน้ำเนี่ย เขาก็จะเข้าใจแล้วก็มีเหตุผลเพียงพอนะคะที่คุณจะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ความรักเป็นตัวนำทางเพราะฉะนั้นสื่อสารกันมีอะไรให้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองถ้าคุณเป็นคนที่ อยู่ด้วยกันแล้วใช้เงินกระเป๋าเดียวกันเวลาที่เอาเงินไปใช้จุดไหนอะไรยังไงต้องบอกอีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความคลางแคลงใจในความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นทางที่ดีค่ะอย่ามีความลับต่อกันดีที่สุดนะคะในเรื่องราวของคนที่มีคู่เพราะว่ามันจะทำให้เป็นปมปัญหาในอนาคตเพราะว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการปกปิดการซ่อนเร้นนะคะไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ อ่ะ แนวโน้มของไพ่ The Soulmate Card เป็นเช่นไร มาดูซิ โอ้ ไพ่ดีนะคะเนี่ย เนี่ย คุณสองคนนะคะ ถึงแม้ว่าจะใช้เวลาต่อกันแค่ไม่นาน แต่ว่าความผูกพันนั้นมันหยั่งรากลึกค่อนข้างมากแล้วนะ เป็นครอบเป็นครัวกันนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ ชอบผลักดันอยู่เบื้องหลังนะคะ ไพ่พลังงานออกมาถือว่าอยู่ในแนวทางที่ดีนะคะ อยู่ในแนวทางที่ดี เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าเกิด <coughs> มีปัญหาอะไรให้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา เชื่อได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะยินยอมหรือว่ายอมรับในทุกเรื่องราว ยกเว้นการมีมือที่3เพราะว่าการมีมือที่3เนี่ยเป็นอะไรที่อีกฝ่ายหนึ่งจะยอมรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคนรักคู่ครองของชาวราศีธาตุน้ำฟังอยู่ แล้วเกิดเหตุเกิดประเด็นอย่างนี้ คุณต้องมีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นชาวราศีธาตุน้ำ คุณอย่าคิดว่าคุณจะเล็ดรอดเซนส์และลางสังหรณ์ของเขาหรือเธอไปได้เลย เพราะว่าเขาหรือเธอค่อนข้างเป็นคนเซนส์แรง เพราะฉะนั้นเตือนว่ามีอะไรให้พูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาเลย
Hyaluronic Acid Serum
จะดีกว่านะคะ เลี่ยงต่อการที่เขามารู้กันภายหลัง ถ้ารู้ภายหลังแล้วคุณจะยิ่งหมดความน่าเชื่อถือและหมดความไว้วางใจสำหรับชาวธาตุน้ำไปเลยอย่างสิ้นเชิง อันนั้นน่ากลัวกว่านะคะ โอเคจบแล้วสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีธาตุน้ำนะคะ มาดูว่าพลังงานความสุขของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ไพ่ The Emperor ค่ะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่10เหรียญค่ะ เด็กถือไม้เท้า และไพ่7ถ้วยนะคะ พลังงานของคุณอยู่ในแนวทางที่ดีนะ ในสถานะของคนคบคนคุย คุณน่าจะเป็นลักษณะของการเพิ่งเริ่มรู้จัก เพิ่งเริ่มรู้ใจ เพิ่งเริ่มคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าเขาคนนี้ตรงใจคุณมากนะคะ คุณมีความผูกพันกับเขานะคะ ซึ่งมันเกิดขึ้นจากการที่คุณได้สื่อสารกันหรือได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันบ่อยๆ แต่ดูแนวโน้มแล้วมันมีความห่างไกลกันด้วยนะ จากหน้าไพ่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นอกเหนือจากคนที่คุณคบคนที่คุณคุยแล้ว ชาวราศีธาตุน้ำในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์นะ เสน่ห์โดยความที่คุณไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายกับใครนี่แหละ มันมีตัวเลือกเข้ามาหาคุณ มาหลอกล่อให้คุณหลงไหล มาหลอกล่อให้คุณแบบเพลี่ยงพล้ำ มีทั้งดีและมีทั้งไม่ดีเท่าไหร่ ชาวราศีธาตุน้ำในสถานะคนคบคนคุยอาจจะต้อง ใช้สติให้มากนะคะ ในการที่ พยายามตัดตัวเลือกที่มันไม่ใช่ออกไปให้เหลือเพียงแค่หนึ่งเดียว คนที่คุณเลือกนั่นเอง <coughs> มาดูว่าพลังงานคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ ราชาถือเหรียญค่ะ ไพ่เจด 9ไม้เท้า 7เหรียญ 8ถ้วย และ Strength ตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง มีความหนักแน่นมั่นคงนะ เขาอาจจะเคยผ่านความรู้สึกที่มัน เสียอกเสียใจเรื่องราวเก่าๆ ความรักเก่าๆ แล้วก็อยู่เป็นโสดมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ มุ่งประเด็นไปที่การทำมาหากินอย่างเดียวนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนไกล เป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ แต่พอเวลาที่เขามารู้จักคุณชาวธาตุน้ำแล้วเนี่ย เขาก็ค่อนข้างที่จะเทใจมาทางคุณนะ พยายามให้ความสำคัญกับตัวคุณนะ แต่ติดตรงที่ว่าเหมือนเขาจะโสดมาเนิ่นนาน บางครั้งยังมีความเป็นตัวตนของตัวเองสูง แล้วเป็นคนที่สันโดษจนเคยตัว เคยชินนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้เจอคนที่เขายังไม่ค่อยที่จะแสดงออกทางอารมณ์กับคุณเยอะแยะนะคะ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่คุณได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์ต่อกัน มันอาจจะมีความเนิ่นนาน มีความเชื่องช้าในความสัมพันธ์ระหว่างคนคนนี้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขา ปักใจเลือกใครหรือชอบใครแล้วคนคนนี้ก็จะมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงนะ เพราะเขาเป็นคนที่รักคนยากเหมือนกันนะคะ แต่พอเขามีใจให้กับคุณแล้ว เขาก็เห็นว่าคุณเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวหลักในความรู้สึกของเขา จะทำอะไรก็จะนึกถึงคุณก่อน แต่เพียงแต่ว่าเขาติดอยู่ที่ความที่เขาโสดมานาน เขาก็อาจจะไม่ได้แบบทันใจคุณนัก หรือไม่ได้มีลูกล่อลูกชน ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นหวือหวาสักเท่าไหร่ ออกจะแนวนิ่งๆไปนิดนะ คนคนนี้ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันดีกว่าว่า แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ สี่เหรียญค่ะ <coughs> อัศวินถือเหรียญ 7ไม้เท้า 5เหรียญ อัศวินถือเหรียญ อ๋อ นี่อัศวินนี่เด็กค่ะ เด็กถือเหรียญ และไพ่สองถ้วยนะคะ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันมีในเรื่องของความรู้สึกที่โหยหาซึ่งกันและกันนะคะ ความเหน็ดเหนื่อยหรือ การที่ต้องต่อสู้กับความรู้สึกที่มันไกลห่าง ความอดทน มันมีความนิ่งเฉยเข้ามา แต่ในความนิ่งเฉยเนี้ยมันยังคงมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่ามี passion ต่อกัน โหยหากัน มีความรู้สึกอยากสัมผัสกัน อยากเจอนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยอาจจะไฟลุกติดพึบพับเลยนะ แต่ด้วยความที่อยู่ไกลกันมันก็เลยได้แค่ส่งความคิดถึง มีความโหยหาอยู่ในความรู้สึก ซึ่งทั้งสองคนก็ต่างต้องต่อสู้กับ ความรู้สึกตรงนี้ และมันก็ต้องอดทนไปให้ได้ เพราะว่ามันยังไม่ถึงช่วงเวลาและพีเรียดที่จะได้พบปะเจอกันจริงๆนะคะ มันก็ได้แค่พูดคุยสื่อสารกัน คือมันเป็นลักษณะของรักออนไลน์ รักทางไกลอ่ะ นะคะ มันก็เลยต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมากในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูว่าไพ่โซเมตจะให้คำแนะนำต่อว่าอะไร คอยรักษาเยียวยาความรู้สึก ต่อกันนะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ คนคนนึงอาจจะทั้งคุณและเขาก็ได้เหมือนกับว่าเป็นคนที่ผ่านความรู้สึกที่มันปวดร้าวแตกสลายกันมา ในใจเนี่ยแตกสลายกันมา ทั้งคุณแล้วก็ทั้งเขานะคะ มันเลยมีความเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยมีการใส่ใจซึ่งกันและกัน แล้วมันเป็นการเติมเต็ม เพราะคุณกับเขาเนี่ยเหมือนกับว่า อธิษฐานอะแล้วก็รอคอยที่จะได้แบบโคจรมาเจอกัน นะคะ มีแนวโน้มที่ดีเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีแนวโน้มที่ดีค่ะ มีแนวโน้มที่ดีมันอาจจะห่างกันบ้างนะคะ คุณสองคนน่ะเจอกับเรื่องเลวร้าย เจอกับความรักที่มันแตกสลายที่มันไม่เป็นไปอย่างที่หวังนะ พอมาเจอกันแล้วมันก็จะมีความรู้สึกที่อยากที่จะ เต็มใจที่จะรัก เต็มใจที่จะทำอะไร ทำสิ่งดีๆให้แก่กันและกัน เพราะว่าโสดมานาน นิ่งมานานนะคะ เนี่ยแต่ความรู้สึกในอนาคตมีแนวโน้มที่ได้เจอกันนะคะ มีเรื่องราวที่น่ายินดีต่อกัน มีเรื่องราวที่ทำให้คุณได้ใกล้ชิดกันนะคะ ได้สัมผัส ได้รู้สึกดีต่อกัน ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักที่คุณ เฝ้า ร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จากเทพเทวาที่คุณไปขอพรด้วย แล้วเขาก็พยายามดลบันดาลหรือดึงให้คุณสองคนโคจรมาเจอกัน มันถึงมีพลังแรงดึงดูดซึ่งกันและกันค่อนข้างมากนะคะ หลังจากได้เจอกันแล้วนะคะ หลังจากที่ มีแนวโน้มที่จะแบบว่าพูดคุยคอนแทคกันว่าจะมีเกณฑ์เดินทางมาหาความสัมพันธ์นี้นะ มันจะ พัฒนาได้อย่างค่อนข้างรวดเร็ว นะคะแล้วมันจะเติบโตได้จนคุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียวสำหรับคนคบคนคุยเพราะฉะนั้นทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแม้ว่าจะห่างไกลกันแต่ก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของคำมั่นสัญญาหรือคำพูดที่จะดึงใจดึงความรู้สึกให้คุณรอเขาเพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีพลังมีเคมีที่เข้ากันกับคุณค่อนข้างมากเลยทีเดียวหลังจากที่คุณเสิร์ชหามานานแล้วก็อาจจะถึงคราวที่คุณจะได้พักการเสิร์ชแล้วแล้วก็โฟกัสไปที่ใครคนใดคนหนึ่ง และคนคนนั้นก็น่าจะเป็นคนที่คุณกำลังคบและกำลังคุยอยู่ณขณะนี้นั่นเองนะคะโอเคจบแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ มาถึงช่วงเวลาของคนโสดกันแล้วนะคะมาดูว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไร ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ไพ่ราชินีถือไม้เท้าค่ะ อัศวินถือถ้วย7ถ้วย Lover 7เหรียญค่ะ1ดาบ ชาวราศีธาตุน้ำในสถานะนี้ มันมีตัวเลือกเข้ามาหาคุณนะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณนะจะมีเสน่ห์มากเลยในเรื่องราวของความรักและตัวเลือกที่เข้ามามีทั้งคนที่โสดและก็คนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาด้วยนะคะ เข้ามาให้คุณต้องเลือกแต่คุณจะต้องเลือกเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะเพราะมองดูแล้วเนี่ย คนที่เข้ามามันมีทั้งดีและมีทั้งไม่ดีแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเป็นคนที่ยังมีเจ้าของแล้วคุณชาวราศีธาตุน้ำก็อาจจะไม่เลือกนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นคนโสดอย่างแท้จริงก็ต้องมาดูอีกว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าหรือมีพลังงานอื่นแอบแฝงคบกันคุยกันกับคนอื่นคู่ขนานไปกันด้วยหรือเปล่าเพราะว่าพลังงานของรักซ้อนรักแทรกมันยังคงเจออยู่นะในดวงชะตาของคุณนะ แต่ในช่วงนี้นะในด้านการงานของคุณจะค่อนข้างดีนะคะแล้วก็การเงินนะคะมีแนวโน้มที่จะได้เงินที่แบบคุณได้ลงทุนลงแรงไปแล้วออกดอกออกผลขึ้นมาให้คุณได้ เสวยสุขกับเรื่องของ นั้นๆสิ่งนั้นๆอ่ะมาดูคนที่ ในช่วงเดือนนี้มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ5เหรียญค่ะแล้วก็4เหรียญ ไพ่1ถ้วยมีสิเห็นไหมมีคนชอบคุณนะเดวิล มีคนพยายามจะมาขอความรักจากคุณนะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า มันมีทั้งคนที่มาแบบไม่ได้ประสงค์ดีมาเพราะมีจุดมุ่งหมายบางอย่างแอบแฝงมาเพื่อจะหลอกลวง <coughs> และมาเพื่อที่จะมาขอความรักมาขอความเห็นใจจากคุณ มีความมั่นคง ในหัวใจมามอบให้เนี่ยเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ของชาวราศีธาตุน้ำคนโสดนะมีตัวเลือกเข้ามาหาคุณค่ะมีทั้งดีและมีทางไม่ดีคุณต้องเลือกดีๆแล้วก็ ในบรรดาตัวเลือกทั้งหลายเนี่ยมันก็มีทำให้คุณหวั่นไหวด้วยนะมีคนที่จะทำให้คุณหวั่นไหวทำให้คุณรู้สึกว่า คนนี้เข้าตา นะคะอ่ะมาดูแนวโน้มว่าคุณจะสามารถจัดการนะคะทุกๆความสัมพันธ์ที่เข้ามาหาคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ได้หรือไม่นะคะ Chariot ค่ะ 4 ดาบ Two of Wands ค่ะ Seven of Swords Ten of Pentacles และ Two of Swords ใน สถานการณ์ของความสัมพันธ์เนี่ยคุณยังคงที่จะใช้เวลากับคนเหล่านี้ นะคะให้นานออกไปเพื่อจะ ดูพฤติกรรมของแต่ละคน ซึ่งตัวคุณเองชาวราศีธาตุน้ำก็ค่อนข้างเก่งและค่อนข้างฉลาดในการสลับสับรางอยู่แล้วนะคะคนที่มีครอบครัวแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเขาให้ประโยชน์คุณในด้านของการงานหรือในด้านของโอกาสช่องทางทางด้านการเงินคุณก็จะ keep relation ไว้นะยังคงติดต่อสื่อสารแต่คุณก็จะพยายามให้เขาอยู่แค่ ชายขอบของความสัมพันธ์ไม่ให้เข้ามาอยู่แบบ เต็มตัวนะคะแต่สำหรับใครที่เขาเรียกว่ายังโสดอยู่ตัวเลือกเหล่านั้นนะคะคุณก็ยังคงที่จะพูดคุยนะคะแต่คุณก็ยังไม่ได้ปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคุณยังคงเปิดโอกาสให้กับตัวเองเพื่อที่จะได้มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่พร้อมที่จะมา ให้คุณสละโสดได้อย่างแท้จริงโดยที่ไม่มีเงื่อนไขคุณสมบัติเพียงพอกับที่คุณต้องการคุณก็พร้อมที่จะ ปิดรับใบสมัครจากทุกๆคนเลยก็ว่าได้นะคะชาวราศีธาตุน้ำมาดูซิแนวโน้มของไพ่โซเมตบอกว่ายังไงอีกนะคะ ไพ่ชูชกค่ะ ไพ่ตกนรก ไพ่การ เยียวยารักษา ไพ่ตกระกำลำบาก การ return หรือการคืนดีการเกี่ยวก้อยและก็ ไพ่ แตกเขาเรียกแหวนแตกสลายนะคะ คุณมีประสบการณ์แล้วชาวราศีธาตุน้ำคุณมีประสบการณ์จากความรักที่มันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดไว้นะคะและก็มีประสบการณ์ด้วยว่าคุณจะไม่พยายามผิดศีล ไม่อยากจะรับกรรมอีกนะคะแต่คุณก็ไม่อยากที่จะ เขาเรียกว่าอยู่กับความยากลำบากแบบกัดก้อนเกลือกิน นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอยากจะได้คนที่เข้ามาเป็นผู้อุปถัมภ์เข้ามาเป็นผู้ช่วยเหลือเยียวยาจากความรู้สึกเจ็บปวดจากบาดแผลต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณก็ไม่ได้ปิดลับทุกๆคนที่เข้ามาหวังดีกับคุณเพียงแค่ว่าชาวราศีธาตุน้ำเนี่ยเชื่อได้ว่ารู้ตัวดีอยู่แล้วว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดคุณจะไม่เข้าใกล้สิ่งที่ทำให้คุณต้อง ตกลงไปสู่วังวนแห่งวิบากกรรมการผิดศีลอีกเพราะฉะนั้นชาวธาตุน้ำนะคะก่อนที่จะเปิดรับใครเข้ามาต้องรู้ให้แน่ชัดว่าคนเหล่านั้น เข้ามาแล้วช่วยเหลือเกื้อกูลคุณหรือเข้ามาแล้ว มาเป็นเจ้ากรรมนายเวรกับคุณเพราะฉะนั้นถ้าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วคุณคิดว่าคุณควรจะเลือกได้ถูก อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการกลับมาคืนดีกันของความรักในอดีตนะคะแต่ถ้ากลับมาคืนดีกันแล้วทำให้คุณตกในสถานะแห่งความลำบาก หรือตกอยู่ในสถานะที่มันจะต้องผิดศีลและทำให้ความรักนั้นแตกสลายอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้ชาวราศีธาตุน้ำอดใจไว้รอจนกว่าคนที่ใช่รอจนกว่าคนที่มีคุณสมบัติที่ตรงตามอย่างที่คุณต้องการจริงๆผ่านเข้ามาแล้วคุณค่อยตัดสินใจมันจะดีกว่าแล้วคุณก็จะได้ไม่ เสี่ยงกับการที่จะต้องผิดศีลและมารับวิบากกรรมเรื่องราวของความรักอย่างไม่รู้จักจบสิ้นนั่นเองนะคะ โอเคจบแล้วสำหรับชาวราศีธาตุน้ำในสถานะของคนโสดนะคะ หวังว่านะคะ การทำนายนี้จะ เป็นแนวทางหรือว่าได้ข้อคิดเตือนใจอะไรคุณคนโสดได้บ้างนะคะถ้าเกิดว่าเจอตัวเลือกเข้ามาหลากหลายนะคะก็ให้เอาประสบการณ์ที่คุณผ่านมานั่นแหละเป็นตัวศึกษาหรือเป็นบทเรียนในการตัดสินใจ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตนะคะเอาละค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะฝาก กด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยและก็อย่าลืมนะคะไพ่ Miracle of Light by ajarnpatt ค่ะเป็นไพ่ที่อาจารย์แพทออกแบบเองนะคะมีทั้งหมด79ใบนะคะ มีทั้งหมด79ใบ อาจารย์แพทกลัวกล่องมันพังก็เลยต้องซื้อกล่องใหม่มาใส่อันนี้ กล่องมันบางมากนะคะไพ่มีทั้งหมด79ใบใช้ศิลปินวาด ทุกๆใบเลยนะคะ ภาพไพ่สวยมีเรื่องราวอยู่ในนี้เยอะนะคะ พร้อมกับคู่มือนะคะ ใครสนใจอยากจะซื้อไปเพื่อเอาไว้ใช้ดูตัวเองก็ได้ หรือเอาไปใช้ทายกับเพื่อนๆ สร้างเสน่ห์สร้างสีสันนะคะ หรือว่าอยากจะซื้อไปเพื่อสะสมงานศิลปะบนหน้าไพ่นะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดกับอาจารย์แพทได้นะคะ ที่ Line ajarnpatt นะคะ รวมไปถึงการจองคิวดูดวงก็รายนี้เช่นกันนะคะ ฝากไพ่ Miracle of Light ไว้ใน อ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์แพทต้องขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย